เป็นบอ
แม่นล้านเปอร์เซ็นต์เลย
วันนี้ดับสองฟันธง
ใครอยากใครอยากถือกินเสือโหลดสอง
ดับสองบนล่างครับ เอ ซี ทั้งช่องครับบนและล่างครับ
สวัสดีครับ เอฟ ซี ทั้งช่องครับ เอฟ ซี เพจเงินเทวดาพารวยครับช่อง YouTube ช่องน้อยๆแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เอฟ ซี ทั้งช่องครับ มื้อนี้แอดมิน สิไป หาเซียนกระเป๋า สิไปคุยเซียนกระเป๋าเสวนากับเซียนกระเป๋าว่า งวดนี้เพิ่นสิเด่นตัวใดเพิ่นสิดับตัวใด เลขดับเซียนกระเป๋าครับบอก เอฟ ซี ทั้งช่องงวดนี้เป็นงวดที่ยี่สิบห้าน่าติดตามมากๆครับ น่าติดตามมากๆเลขเซียนกระเป๋าเลขดับ คำว่าเลขดับคือไม่มี ให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเอาไปพิจารณาด้วยครับเด้อ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือน ที่แอดมินทั้งช่องเพจเงินเทวดาพารวยลงแต่ละครั้ง เอฟ ซี ทั้งช่อง สิบ่พลาดคลิปต่อๆไปครับ ให้ เอฟ ซี ทั้งช่องได้เอาไปพิจารณาใส่ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ เมื่อนี้ เซียนกระเป๋าสิให้ตัวใดแน่ สิมีเลขเด่นเลขดังตัวใดแน่ เลขดับว่าสิดับตัวใด เอาไปติดตามกันเลยครับ เอฟ ซี ทั้งช่องครับ
แต่เลขแต่ละตัวนี่ตัดออกมาแล้วเรียบร้อยเพราะว่าเลขติดสองนี่ตัดออก
แม่น
เพราะว่าเลขติดสองนี่คือดับแม่นบอ
แม่น
เอากันออกมาบ่เนี่ยเอากันออกมาเบิ่ง
ถ้ามันกันนี่บ่ตามสูตรนี่บ่
อืม
มันสิเป็นศูนย์สามกับหนึ่งเจ็ดกับหนึ่งเก้า
ศูนย์สามหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าคิดตัดออกเอาบ่นี่
อืมตาม ตามสูตร
ถ้ามันหลายหลายกับพี่น้องก็ ซื้อบ่ไหวแล้วเว้ยคือจังกันออกมาแต่ละงวดนี่งวดละสี่คู่นี่ก็พอแล้ว
หนึ่งเจ็ด
เออ
หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด
อ่าศูนย์สาม หกสาม สาม
แค่นี้
เออ มันหลายโพด เจ้าจังไหนหลาย
ก็บ่เป็นหยังก็ให้พี่น้องเพิ่น พิจารณาเอา เอาเด่นๆคันออกมาตัวหนึงสามตัวเด้บัดนี้สามตัวมีบ่บัดนี้เอา
ฮะ
สามตัวให้สามตัวแหน่จักสองคู่แหน่
โอ้ยสามตัว
เออ
สาม
กันออกมาสามตัวให้จักสองคู่แหน่
นี่เลยมันสั่ง
เก่ายังสิมาดูมาดันแต่ว่า
โอ้โหแล้วมันเคยเป็นนะมันมีหนึ่งเก่าเห็นบ่
นี่นายศาสตร์ นี่ครับเขียนจากมือครับราชาเลขดับงวดนี้ดับสองฟันธงแม่นบ่
แม่นล้านเปอร์เซ็นต์เลย
งวดนี้ดับสองฟันธง
ใครอยากใครอยากถือกินเสือโหลดสอง
ดับสองบนล่างครับ เอ ซี ทั้งช่องครับบนและล่าง
ท่านผู้ชมครับหลังจากเข้าไปคุยหลังจาก ไปเบิงการเฮ็ดสูตรคำนวณของราชาเลขดับครับหรือเซียนกระเป๋าแล้ว แอดมินก็มาสรุปให้ ท่านผู้ชมได้เบิ่งนะครับ เซียนกระเป๋าราชาเลขดับงวดวันที่สิบหกมิถุนาสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับเลขงวดนี้ออกตรงกับวันศุกร์เซียนกระเป๋าให้ความกรุณาให้เลขชุดสามตัวมานำครับเลขชุดสามตัวให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเอาไปพิจารณาด้วยครับเด้อ เก้าศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์สามครับ ชุดสามตัวเก้าศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์สาม ชุดสองตัวครับบนและล่างชุดสองตัวบนและล่าง หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด ศูนย์เจ็ด หกสาม สามเจ็ดและศูนย์สาม ให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเอาไปพิจารณา ประกอบการตัดสินใจ แต่ ราชาเลขดับครับ สมกับ ให้เป็นราชาเลขดับครับงวดนี้การันตีมาอีกแล้วครับ เอฟ ซี ทั้งช่องครับดับบนและล่างสองล้านเปอร์เซ็นต์ครับ ดับเป็นงวดที่ยี่สิบห้าครับ เอฟ ซี ทั้งช่องครับ ดับบนและล่างสองเม็ดเดียว ไม่มี การันตีมาว่าไผ อยากถือกินให้ซื้อโลดเลขสองเพิ่นว่า เซียนกระเป๋า ราชาเลขดับ งวด ดับงวดที่ยี่สิบห้าครับ งวดวันที่สิบหกมิถุนาไม่มีสองครับ เอฟ ซี ทั้งช่องครับ ให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเอาไปประกอบการตัดสินใจก่อนการลงทุน หวังว่าสิมีประโยชน์บ่มากก็น้อยครับ ช่องน้อยๆแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เอฟ ซี ทั้งช่องครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนสิบ่พลาดคลิปต่อๆไปกับสวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เขามาชมใหม่ ช่องน้อยๆแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เอฟ ซี ทั้งช่องครับ เอาไปพิจารณาประกอบการตัดสินใจทุกครั้ง ประกอบการลงทุน ให้ใส่ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อสูตรคำนวณ ที่เพิ่นคำนวณมา แต่ละคณาจารย์ทุก ทุกท่าน แอดมินบอกกล่าวลวงครับทุกท่านมีดีกันทุกคนครับเลขออกวันศุกร์ครับเป็นวันศุกร์ที่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ เฮามาย้ำอีกที่หนึ่งครับ เอฟ ซี ทั้งช่องครับเฮามาย้ำอีกที่หนึ่ง วันนี้เซียนกระเป๋าราชาเหล็กดับ ให้ชุดสามตัวมาด้วย เก้าศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์สาม สองตัวบนและล่างครับ หนึ่งเก้า หนึ่งเจ็ด ศูนย์เจ็ด หกสาม สามเจ็ด ศูนย์สาม ตัวที่เอฟมินขีดเส้นแดงๆให้คือตัวเด่นนะครับเด้อตัวร่องครับตัวกันของเพิ่นแต่ว่ากันไว้น้ำใดอย่าถิ่มเพิ่นว่าถ้าผู้ใดซื้อเลขเพิ่นห้ามถิ่มไปเด็ดขาดหนึ่งเจ็ดและหนึ่งเก้าห้ามถิ่มไปเด็ดขาดครับ ถึงแม้ว่าบ่ซื้อหลายก็ติดติดไว้ครับ แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นสามารถออกได้และไม่ออก ให้ เอฟ ซี ทั้งช่องใส่ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ เลขดับครับการันตีมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับการันตีมาเลยจากปากเซียนกระเป๋าเลยจากปากราชาเลขดับเลยครับ งวดที่ยี่สิบห้าครับดับงวดที่ยี่สิบห้าดับสองบนและล่างไม่มี ดับสองบนและล่างไม่มีการันตีปานนันครับ เอฟ ซี ทั้งช่องครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องลำลำรวยๆ เงินไหลกองทองไหลมาเดินทางปลอดภัย ครอบครัวอบอุ่นสุขภาพแข็งแรงสวัสดีครับ